กระจุกดาราจักรมหานครแห่งจักรวาล กระจุกดาราจักรคืออะไร ลองนึกภาพเมืองขนาดใหญ่ที่มีดาราจักรนับพันอาศัยอยู่รวมกัน เมืองนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากอิฐและปูน แต่สร้างขึ้นจากแรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดดาราจักรเหล่านี้เข้าหากัน กระจุกดาราจักรเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดจักรวาลที่ถูกยึดเหนี่ยวด้วยแรงโน้มถ่วง แต่ละกระจุกอาจมีดาราจักรตั้งแต่ไม่กี่สิบไปถึงหลายพันดาราจักร ดาราจักรเหล่านี้ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่มีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง มีการชนกันการรวมตัวกัน และการแลกเปลี่ยนก๊าซและฝุ่นละออง ซึ่งส่งผลต่อวิวัฒนาการของดาราจักรแต่ละดาราจักร กระจุกดาราจักรไม่ได้มีแค่ดาราจักรเท่านั้น แต่ยังมีก๊าซร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึงล้านองศาเซลเซียส และสสารมืดที่มองไม่เห็น ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการยึดเหนี่ยวโครงสร้างทั้งหมดไว้ด้วยกัน การศึกษาเกี่ยวกับกระจุกดาราจักรช่วยให้เราเข้าใจถึงการก่อตัวและวิวัฒนาการของเอกภพ โครงสร้างขนาดใหญ่และธรรมชาติของสสารมืด โครงสร้างของกระจุกดาราจักรมีความซับซ้อน กระจุกดาราจักรไม่ได้เป็นเพียงกลุ่มของดาราจักรที่รวมตัวกันอย่างไม่เป็นระเบียบ แต่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนโดยทั่วไปแล้ว กระจุกดาราจักรจะมีดาราจักรที่ใหญ่ที่สุดอยู่บริเวณใจกลาง ซึ่งมักจะเป็นดาราจักรรูปวงรีขนาดใหญ่ที่เรียกว่า ดาราจักร CDC Galaxy ดาราจักรนี้เกิดจากการรวมตัวของดาราจักรขนาดเล็กจำนวนมาก และมีมวลมหาศาลดาราจักรอื่น ๆ ในกระจุกจะกระจายตัวอยู่รอบ ๆ ดาราจักร CD โดยมีจำนวนมากขึ้นเมื่อเข้าใกล้ใจกลางกระจุก นอกจากดาราจักรแล้ว กระจุกดาราจักรยังมีก๊าซร้อนจำนวนมหาศาล ซึ่งแผ่รังสี X ออกมาก๊าซนี้มีความร้อนสูงมาก เนื่องจากถูกทำให้ร้อนโดยแรงโน้มถ่วงและการเคลื่อนที่ของดาราจักรภายในกระจุก นอกจากนี้กระจุกดาราจักรยังมีสสารมืด ซึ่งเป็นสสารที่ไม่เปล่งแสงออกมาทำให้มองไม่เห็นแต่สามารถตรวจจับได้จากแรงโน้มถ่วง สสารมืดมีบทบาทสำคัญในการยึดเหนี่ยวกระจุกดาราจักรไว้ด้วยกัน การก่อตัวของกระจุกดาราจักรเริ่มต้นจากการรวมตัวของสารมืด สสารมืดเป็นสสารที่ไม่เปล่งแสงออกมาทำให้มองไม่เห็น แต่สามารถตรวจจับได้จากแรงโน้มถ่วงในช่วงแรกเริ่มของเอกภพ สสารมืดได้รวมตัวกันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเหมือนโครงกระดูกของกระจุกดาราจักรต่อมา ก๊าซและดาราจักรต่างๆ ก็ถูกดึงดูดเข้ามาในโครงสร้างนี้ด้วยแรงโน้มถ่วง เมื่อดาราจักรเคลื่อนที่เข้าใกล้กัน ก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กันเช่น การชนกันการรวมตัวกันและการแลกเปลี่ยนก๊าซและฝุ่นละออง การปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ส่งผลต่อวิวัฒนาการของดาราจักรแต่ละดาราจักร และทำให้กระจุกดาราจักรมีรูปร่างและโครงสร้างที่ซับซ้อน การก่อตัวของกระจุกดาราจักรเป็นกระบวนการที่ใช้เวลานานนับพันล้านปี และยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบัน กระจุกดาราจักรมีความสำคัญต่อการศึกษาเอกภพ เนื่องจากเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่ถูกยึดเหนี่ยวด้วยแรงโน้มถ่วง การศึกษาเกี่ยวกับกระจุกดาราจักรช่วยให้เราเข้าใจถึงการก่อตัวและวิวัฒนาการของเอกภพ โครงสร้างขนาดใหญ่และธรรมชาติของสสารมืด นอกจากนี้ กระจุกดาราจักรยังเป็นห้องทดลองทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่สำคัญ เนื่องจากมีสภาวะแวดล้อมที่รุนแรง เช่น อุณหภูมิสูง รังสีเอกซ์ และสนามแม่เหล็ก การศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในกระจุกดาราจักรช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในเอกภพ ตัวอย่างเช่น การศึกษาการชนกันของกระจุกดาราจักรช่วยให้เรายืนยันการมีอยู่ของสสารมืด และศึกษาคุณสมบัติของสสารมืดได้ ปรากฏการณ์แปลกประหลาดในกระจุกดาราจักร กระจุกดาราจักรเป็นแหล่งกำเนิดของปรากฏการณ์แปลกประหลาดมากมาย เช่น เลนส์ความโน้มถ่วง gravitational lensing เลนส์ความโน้มถ่วงเกิดขึ้นเมื่อแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลโค้งออกเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของกระจุกดาราจักรที่อยู่ระหว่างเรากับวัตถุนั้น ปรากฏการณ์นี้ทำให้ภาพของวัตถุที่อยู่ไกลบิดเบี้ยวและขยายใหญ่ขึ้น นอกจากนี้กระจุกดาราจักรยังเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุพลังงานสูง ซึ่งเกิดจากการเร่งความเร็วของอนุภาคที่มีประจุในสนามแม่เหล็ก การศึกษาคลื่นวิทยุเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในกระจุกดาราจักร และการกระจายตัวของสนามแม่เหล็ก กระจุกดาราจักรอาเบล 2151 หรือที่รู้จักกันในชื่อกระจุกเฮอร์คิวลิส Hercules Cluster เป็นกระจุกดาราจักรที่ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส กระจุกนี้มีความพิเศษคือมีดาราจักรจำนวนมากกำลังชนกัน ทำให้เกิดการก่อตัวดาวฤกษ์อย่างรวดเร็วและมีรูปร่างที่ไม่สม่ำเสมอ กระจุกเฮอร์คิวลิสเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างดาราจักรในกระจุกดาราจักร การชนกันของดาราจักรทำให้ก๊าซและฝุ่นละอองถูกบีบอัด ทำให้เกิดการก่อตัวดาวฤกษ์ใหม่จำนวนมาก นอกจากนี้ การชนกันยังทำให้ดาราจักรเปลี่ยนรูปร่าง และทำให้ก๊าซร้อนถูกปล่อยออกมาสู่ภายนอก กระจุกดาราจักรคอมาคลัสเตอร์เป็นหนึ่งในกระจุกดาราจักรที่หนาแน่นที่สุด และมีขนาดใหญ่ที่สุดที่เรารู้จัก ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวคอมาเบเรนิซิส กระจุกนี้มีดาราจักรมากกว่า 1,000 ดาราจักร และมีก๊าซร้อนจำนวนมหาศาล คอมาคลัสเตอร์เป็นตัวอย่างที่ดีของกระจุกดาราจักรที่อยู่ในสภาวะสมดุล ซึ่งหมายความว่าดาราจักรต่างๆ ในกระจุกมีการเคลื่อนที่อย่างเป็นระบบ และมีการกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้คอมาคลัสเตอร์ยังเป็นแหล่งกำเนิดของรังสี X พลังงานสูง ซึ่งเกิดจากก๊าซร้อนที่อยู่ในกระจุก กระจุกดาราจักร Bolide Cluster เป็นกระจุกดาราจักรที่เกิดจากการชนกันของกระจุกดาราจักรสองกระจุก การชนกันนี้ทำให้ก๊าซร้อนในกระจุกทั้งสองถูกแยกออกจากสสารมืด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนการมีอยู่ของสสารมืด Bolide Cluster เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่แสดงให้เห็นว่าสารมืดมีอยู่จริง การชนกันของกระจุกดาราจักรทำให้ก๊าซร้อนในกระจุกทั้งสองถูกบีบอัดร้อนขึ้นทำให้เกิดการแผ่รังสี X ออกมา ในขณะที่สสารมืดซึ่งไม่ปฏิสัมพันธ์กับแสง จะเคลื่อนที่ผ่านกันไปโดยไม่ได้รับผลกระทบ การค้นพบกระจุกดาราจักร Virgo Cluster กระจุกดาราจักร Virgo และเป็นกระจุกดาราจักรที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด ตั้งอยู่ในกลุ่มดาว Virgo กระจุกนี้มีดาราจักรมากกว่า 2,000 ดาราจักร รวมทั้งดาราจักรแมสซี่ 87 ซึ่งเป็นดาราจักรที่ใหญ่ที่สุดในกระจุก Virgo Cluster มีบทบาทสำคัญในการกำหนดการเคลื่อนที่ของ Local Group ซึ่งเป็นกลุ่มของดาราจักรที่เราอาศัยอยู่รวมถึงดาราจักรทางช้างเผือก การค้นพบกระจุกดาราจักร Virgo ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึงโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพ และตำแหน่งของเราในจักรวาล สสารมืดในกระจุกดาราจักร สสารมืดเป็นสสารที่ไม่เปล่งแสงออกมาทำให้มองไม่เห็น แต่สามารถตรวจได้จากแรงโน้มถ่วง สสารมืดมีบทบาทสำคัญในการยึดเหนี่ยวกระจุกดาราจักรไว้ด้วยกัน หากไม่มีสสารมืดกระจุกดาราจักรจะไม่สามารถคงอยู่ได้ เนื่องจากดาราจักรต่างๆ จะเคลื่อนที่เร็วเกินไปและหลุดออกจากกระจุก สสารมืดเป็นส่วนประกอบหลักของกระจุกดาราจักร โดยมีมวลมากกว่าดาราจักรและก๊าซร้อนรวมกัน การศึกษาการกระจายตัวของสสารมืดในกระจุกดาราจักร ช่วยให้เราเข้าใจถึงธรรมชาติของสสารมืด และบทบาทของสสารมืดในการตัวของโครงสร้างในเอกภพก๊าซร้อนในกระจุกดาราจักร ก๊าซร้อนในกระจุกดาราจักรมีอุณหภูมิสูงถึงล้านองศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิของพื้นผิวดวงอาทิตย์มาก ก๊าซนี้แผ่รังสีเอกออกมาทำให้เราสามารถตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์ทางอวกาศที่ติดตั้งบนดาวเทียม ก๊าซร้อนในกระจุกดาราจักรมีบทบาทสำคัญในควบคุมการก่อตัว ดาวฤกษ์ในดาราจักร หากไม่มีก๊าซร้อนดาราจักรจะสามารถก่อตัวดาวฤกษ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้ดาราจักรมีดาวฤกษ์จำนวนมาก ก๊าซร้อนช่วยป้องกันไม่ให้ก๊าซเย็นในดาราจักรยุบตัวลงและก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ การศึกษาคุณสมบัติของก๊าซร้อนในกระจุกดาราจักรช่วยให้เราใจถึงกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในกระจุก และการปฏิสัมพันธ์ระหว่างก๊าซร้อนกับดาราจักร อนาคตของกระจุกดาราจักรในอนาคตกระจุกดาราจักรจะยังคงวิวัฒนาการต่อไป ดาราจักรต่างๆ จะมีการชนกันการรวมตัวกัน และการแลกเปลี่ยนก๊าซและฝุ่นละออง แรงโน้มถ่วงจะดึงดูดดาราจักรต่างๆ ให้เข้าใกล้กันมากขึ้นทำให้กระจุกดาราจักรมีขนาดเล็กลงและหนาแน่นขึ้นในที่สุด กระจุกดาราจักรอาจรวมตัวกันเป็นกระจุกดาราจักรขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพ การศึกษาอนาคตของกระจุกดาราจักรช่วยให้เราเข้าใจถึงวิวัฒนาการของเอกภพในระยะยาว และการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างขนาดใหญ่ เรื่องลี้ลับเกี่ยวกับกระจุกดาราจักรนอกจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้ว กระจุกดาราจักรยังมีเรื่องลี้ลับที่น่าสนใจเช่น ความเป็นไปได้ที่จะมีอารยธรรมต่างดาวอาศัยอยู่ในกระจุกดาราจักร เนื่องจากกระจุกดาราจักรมีดาราจักรจำนวนมาก จึงมีความเป็นไปได้ที่จะมีดาวเคราะห์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต และมีอารยธรรมต่างดาวเกิดขึ้นนอกจากนี้ ยังมีทฤษฎีที่ว่ากระจุกดาราจักรอาจเป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างเอกภพต่างๆ หรือเป็นที่ซ่อนของพลังงานรูปแบบใหม่ที่ยังไม่ถูกค้นพบ เรื่องลี้ลับเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจอวกาศพยายามค้นหาความจริงเกี่ยวกับกระจุกดาราจักรต่อไป